สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เย็นนี้ชนบทมาอีกแล้ว เย็นนี้มาตำปลานะคะ ตำปลาแห้งนะคะ เบิ่งเด้อ เบิ่งแมวข่อยเด้อ มานี่ออกมา เดี๋ยวจะกินบ่ปลาเนี่ย สวัสดีทุกคนนะคะพี่น้อง นี่เบิ่งเด้อ ปลาย่างนะคะ ย่างแห้งๆ แล้วก็สิเอามาตำนะคะพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อ เบิ่งแมวข่อยเด้อ มานอน มานี่ มานอนนี่ลูก <laughs> นี่ อย่างนี้ก็ตำนะคะ อะไรนี่ตำนะ ตำปลานะคะพี่น้อง ยั่วยั่วแมวนะคะ ยั่วยั่วแมวนี่ ตำปลา โอ้ย ขอโทษที มานี่ มานอนนี่ลูก นี่ มานอนนี่ลูกมา นอนเฝ้า นอนเฝ้า นอนเฝ้าตำปลา นอนเฉยๆ เดี๋ยวบ่ได้กินเด้ <laughs> นอนเฝ้าดีดีนะคะพี่น้อง <laughs> นะ ตำปลาเด้อค่ะ ปลาแห้งนะคะ ยั่วยั่ว นอนเฝ้าดีดีนะคะพี่น้อง นอนเฝ้าปลาเด้อค่ะ <laughs> บ่ได้ต้องสอนมันเด้อค่ะ แมวเนี่ย มันจะได้ฮู้จักเนาะ แม่นบ่ นอนเฝ้าครกพุ้นนะ <laughs> แมวอย่างนี้ Bonjour, bonjour, ça va bien? นู ça va? นอน นอน นอนลง นั่งดีๆ นั่งดีๆ นะคะ อย่าดื้อนะคะ <laughs> อยากกินปลา <laughs> มันหอมปลา สอนให้มันฮู้จักไง แอะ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  นอนลงนะคะ นอนลงนะคะ นอนนะคะ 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 นอนลง ลง นอนลง นอน นอน อย่าดื้อ นอนดีๆ เดี๋ยวบ่ได้กินเด้นี่ เขาเรียกว่าเนี่ย <laughs> แกล้งแมว <laughs> เห็นบ่ เห็นแมวข่อยบ่ นอนเฝ้าปลาได้เลย เอ้ย คักขนาดเนาะ แกล้งมันก็ซื่อดอก ต้องสอนมันเด้อค่ะ Hello, hello, how are you today? I okay. I cooking some fish, ปอกปอก fish. เนี่ย ยั่วยั่วมันได้เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ยั่วยั่วมัน ปลาแห้งนะคะ ปลาแห้ง ปลาย่าง ปลาย่าง เพื่อนส่งมาให้ ปลาย่างนะคะพี่น้อง ปลาช่อน ปลาย่างนะคะ ตำยั่วยั่วมันนี่ นี่ <laughs> ยั่วแมว มานี่ลงมา อันนี้มันนั่งเฝ้านี่ดิมันนั่งเฝ้าตรงไหนอะเฝ้านี่ดิ เออนั่งเฝ้าโคกตัวไปนั่งเฝ้าข้างหลังได้ไงอะนั่งลง นั่งลง ต้องเฝ้า เฝ้านี่ใจนีตำ เข้าใจปะ เฝ้ายายนีตำ นั่งลงเด็กนั่งลงนั่งลงอย่าเคยโต เคยโตลูกนั่งลง <laughs> นั่งลงลูกนั่งลงนอนลงนอนลง นอนลงลูกนอนลง อย่าดื้ออย่าดื้อดื้อแล้วสิโดนตีรู้ไหม เขาต้องสอนมันด้วยค่ะบ่สอนมันบ่รู้จัก คนกินข้าวเสร็จแล้วค่อยเอาให้มันกิน ให้มันนั่งเบิ่งเฮาก่อน แมวต้องมาทีหลังเฮา <laughs> แน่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 ทำนาย นอนเฝ้าปลาลูกเดี๋ยวจะให้กินอยู่ นี่ตำปลาเสร็จก่อน รู้ไหม อย่าดื้อทำตาอ่อนนะเพิ่นทำตาอ่อน <laughs> สุดยอดได้แมวเนี่ย <laughs> เอ้ยคักว่ะ ทีนี้จะตำป่น ไปทำบุญนะคะ เฝ้า ขนบ่เข้าดอกขนมันบ่เข้าเฮาดอก มันบ่มีขนนี่หลุดดอกมันยังน้อยอยู่ มันได้ประมาณ6 เดือนมั้งเนี่ย6 เดือน แมว คือซื้อเขาซื้อดำ <laughs> ดำสวยค่ะ <laughs> ดำดำงาม ดื้อ แล้วเขาก็ชอบให้หงายท้อง ชอบให้จับท้องเขาได้นี่ ชอบ นะปลายั่วยั่วมันยังบ่นั่นเห็นบ่ ปกติแมวนี่นะแต่ยั่วมันเนี่ยมันตะปบเลยนะ เนี่ย cat อ่ะลูกปิดอ่ะ ปิด some fire นี่ปิด นะมันจะยั่วมันนะ ยั่วยั่วนะ <laughs> ยั่ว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  ยายนี่ยั่วยั่วปลาช่อนด้วยค่ะปลาช่อนไอ้ยั่วยั่วมันนี่นะ ยั่วยั่วมัน เด็ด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 ไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้นะจ๊ะแอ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 ะนอนลงเดี๋ยวนี้ ไม่ได้นะจ๊ะ มองอยากให้กินแล้วล่ะ นี่ปลาช่อนด้วยค่ะ นี่เพื่อนย่างมาให้ ตำ ป่น มันมองมันมอง <laughs> ไม่ได้นะ รู้เปล่านั่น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 แหละนั่นแหละอย่านะอย่านะ รู้มากนะจ๊ะ นอนลง นี่ขาเธอลงไปนะจ๊ะ ฉันจะตำครกครกตำนะจ๊ะ <laughs> สุดยอดนะแมวอย่างนี้ <laughs> เอ้ย แมวตำขาวจั่วเลยนั่น อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ <laughs> พี่น้องเอ้ยคักวะ <laughs> อันนี้จะตำน้ำพริกค่ะน้ำพริกปลาย่างนะคะ นะ แมวต้องค่อยๆสอนมันมันถึงจะฮู้ได้ค่ะ ถ้าบ่สอนเขาจะบ่ค่อยฮู้ เวลากินข้าวเนี่ยเขาสินั่งเบิ่งนะคะนั่งรอ ใหม่ๆบ่ฮู้จักเลยบางเทื่อ ไอ้นั่นน่ะนั่งอยู่โซฟาเนาะมันจะควักควักมันจะขอกินไม่ได้ต้องนั่ง นั่งเหยียดแข้งเหยียดขา <laughs> เฝ้าป่า <laughs> แต่ก็เผลอว่าได้ดอกต้องสอน เผลอขโมยกันนะเนี่ย บ่ได้บ่ได้ นั่งลงลูกนั่งลงสินั่งลงสิไปไหนล่ะ มานั่งนี่นั่งนี่นี่นี่ นี่ เอ้ย มันเมื่อยมันเมื่อยเฝ้าแล้ว เมื่อยเฝ้าแล้วลูก คักน่ะ เมื่อยเฝ้าแล้วลูก นะตำปลาย่างด้วยค่ะปลา ย่างปลาย่างเนาะ เอาซ้ำนี่แหละขอสวัสดีงามๆกันทุกคนเด้อมาเบิ่งแมว <laughs> แมวเฝ้าป่าย่างเด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวโซ่อีกทีนึง <laughs> แมวเฝ้าป่าย่าง แมวเฝ้าป่าย่างเด้อพี่น้อง <laughs> คักบ่ ปลาย่างนะคะพี่น้องปลาย่าง แมวเอ้ยแมวอดจำแมวเอ้ย เฝ้าแท้ๆแมวเนี่ย ต้องสอนเขา มาทักทายกันทักทาย FC กันลูก โอ้นอนนอน นอนเฝ้า นอนเฝ้า โอเคซ้ำนี่นะคะพี่น้อง เล่นกับแมวก็สนุกดีด้วยกันแหละ มานี่ลูกมาทักทาย FC หน่อยดิ มาทักทาย FC หน่อยดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อดำนะคะ น้องดำนะคะ สวย สีดำสวยด้วยเนี่ย สวัสดีค่ะ FC เจสวัสดีนะคะ เดี๋ยวก็ลูก นอนลงนอนลงเฝ้าลูกเฝ้าโอ้ยเฝ้าโคกเฝ้าโคก เฝ้าโคกเฝ้าโคก เห็นไข่ไหม เฝ้าครก เฝ้าครก เอาส่ำนี้แหละ ขอสวัสดีงามๆ เด้อค่ะ มีหยังให้มาชมนิดๆ หน่อยๆ เด้อค่ะ